สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้เราได้มาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาสู่ห้อง Zoom เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้มารับชมเรื่องราวดีๆ พร้อมๆกันไปกับรายการ Zoom Idol นะคะ ที่เรานั้นก็ได้นำนะคะ Zoom Idol นะคะ มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยมีการยึดหลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมไปถึงคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ มาใช้และชีวิตก็มีความสุขประสบความสำเร็จค่ะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ที่ได้มีโอกาสมาพบกับหมู่คณะนักสร้างบารมีไกลถึงประเทศสวีเดนค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยอดมหาปูชนียาจารย์ ต่อยอดความสุขนะคะ จากการที่เป็นคนที่รักในการปฏิบัติธรรมอยู่แล้วทำให้มีความสุขมากยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ในวันนี้นะคะจะได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับสมาชิก Zoom ได้อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะในเรื่องราวของบุญกฐินอีกด้วยค่ะ ช่วงนี้พร้อมแล้วนะคะ ที่จะพูดคุยกับทุกท่าน ขอต้อนรับคุณษุภกัญ ยวนจิตปิยะ ปัจจุบันเป็นคุณครูที่ประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะ ขออนุญาตสอบถามว่าคุณษุภกัญเนี่ยนะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาอะไร แล้วก็บรรยากาศการเรียนการสอนที่สวีเดนเป็นยังไงบ้างคะ
พี่สอน ช่วยเด็กนะคะในภาษาสวีเดนทุกวิชาค่ะแล้วก็สอนภาษาไทยด้วยนะคะแล้วก็คือจะแบ่งเป็นสองส่วนที่ประเทศสวีเดนสอนภาษาไทยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพี่จะช่วยภาษาสวีเดนนะคะ
เป็นครูสอนภาษานี่เองนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะที่สวีเดน บรรยากาศของการสั่งสมบุญสร้างบารมีบรรยากาศความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดีค่ะตอนนี้วัดเปิดแล้วเราก็ไปได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดนะคะ ดีค่ะ
นะคะ ก็คลายล็อกกันแล้วนะคะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ บรรยากาศก็กลับมาสดชื่นเบิกบานในการสั่งสมบุญอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้สอบถามนะคะว่าตัวตนก่อนที่จะมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวตนก่อนที่พี่จะเข้าวัดพระธรรมกายนะคะพี่เป็นคนที่ มุ่งมั่นนะคะกระตือรือร้น แล้วก็ พยายามที่จะ คือรักความก้าวหน้านะคะเป็นแบบนั้นค่ะ
อืมมีการแสวงหาเรื่องราวธรรมะหรือว่าเป็นคนที่รักในการสั่งสมบุญอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
จริงๆแต่เดิมยังไม่ใช่เลยค่ะแต่ว่าพี่ก็ต่อมาพี่ ได้เข้าวัดที่ปากช่องก่อนนะคะ
อืม
ก็คือตั้งแต่เมษายนปี53เนี่ยพี่เข้าไป ซึ่งเป็นวัดป่าสายปฏิบัติแล้วก็พี่ก็ได้สั่งสมบุญที่นั่นมาเป็นระยะเวลา10ปีจนกระทั่งพี่มาอยู่สวีเดนค่ะ
อืมได้มีโอกาสมาอยู่สวีเดนเป็นคุณครูที่สวีเดนแล้วมีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ
เหตุผลก็คือ พี่เนี่ยต้องการสร้างบารมีต่อเนื่องค่ะหลังจากพี่มาอยู่สวีเดนได้ 2-3 ปีแล้วพี่ก็ไม่สามารถที่จะบินกลับเมืองไทยเพื่อไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมที่วัดที่ปากช่อง
อืม
พี่ก็เลยเปิด Facebook หาวัดจะเข้าในระยะ รัศมีใกล้บ้านนะคะ แล้วพี่ก็เลยเลือกไปที่ วัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มเป็นที่แรกค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างคะพอไปมีโอกาสได้ไปเห็นวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มแล้ว
ก็พอไปถึงนะครับพี่ก็ประทับใจเลยตั้งแต่ครั้งแรกค่ะเพราะว่า
อืม
พี่ประทับใจในพระอาจารย์นะคะแล้วก็ กัลยาณมิตรทุกท่านที่ให้การต้อนรับพี่และลูกสาวพี่อย่างดี เพราะว่า พระอาจารย์นี่จะ ถ่ายทอดนะคะ ถ่ายทอด คำสอนของมหาปูชนียาจารย์แล้วก็พอพี่ฟังแล้วพี่ก็ประทับใจส่วนกัลยาณมิตรเนี่ยก็ แนะนำพี่นะคะแล้วก็ให้กำลังใจพี่ พี่ก็เลยรู้สึกประทับใจมากค่ะก็เลยมาต่อเนื่องเลยค่ะจนปัจจุบันนี้ค่ะ
อืมนะคะพอมีโอกาสได้มาแล้วสิ่งที่ประทับใจคำสอนของมหาปูชนียาจารย์คำสอนครูบาอาจารย์แล้วนำกลับไปปรับใช้หรือว่าเรื่องราวของการปฏิบัติธรรมมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พี่นำไปปรับใช้ทุกเรื่องในชีวิตของพี่เลยค่ะ ก็คือตั้งแต่การเลี้ยงลูกเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เป็นคนที่ว่าอย่างการเลี้ยงลูกเนี่ยพี่จะวางแผนการเลี้ยงลูกวางแผนการใช้ชีวิตตั้งแต่พี่ก่อนคลอดเลยก่อนจะมีลูกเลยวางแผนตั้งแต่ว่าพี่จะต้องปฏิบัติตัวยังไงเพื่อจะลูกออกมาดีมีคุณภาพอะไรเงี้ยแล้วพอ เขาโตมาอะไรเงี้ยตอนเล็กๆพี่ก็จะพาเขาไปเรียนนั่นเรียนนี่คืออยากให้เขาอะ เรียนนั่นเรียนนี่อะนะคะพี่เหมือนพี่วางแผนอะกำหนดกะเกณฑ์ชีวิตของเขา แล้วก็คิดว่าวางแผนไว้เลยว่าโตขึ้นอะพี่อยากให้เขาเรียนนั่นเรียนนี่อยากให้เขามีชีวิตแบบนี้แบบนี้แบบที่พี่ต้องการแต่พอพี่ไปวัด พระธรรมกายนะคะพี่ก็เปลี่ยนความคิดนี้เลย
อืม
เพราะว่า พี่ก็ตอนนี้พี่คิดแค่ว่าขอให้แค่เขามีความสุข แล้วก็ สามารถนำธรรมะไปใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งพี่ก็พอใจแล้วแค่นั้นค่ะ
อืมอะไรที่มันทำให้คุณพี่รู้สึกเปลี่ยนใจไม่อยากที่จะแบบ กดดันเพราะง่ายๆว่าอาจจะวางแผนหรือว่าคือเรามีความปรารถนาดีเพราะเราเป็นคุณแม่แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าจะกดดันลูกไปหรือเปล่าแต่พอได้มีโอกาสมาฟังคำสอนค่ะแล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนความคิดใหม่ ว่าอยากให้ลูกมีความสุข
คือ ค่ะคือหลังจากที่พี่ฟังคำสอนนะคะของมหาปูชนียาจารย์พี่ก็เอาไปคิดแล้วก็พี่ก็คิดได้คนเราอ่ะชีวิตคนเราจริงๆ เราต้องการความสุขนะคะ
อืม
ซึ่ง ความสุขของเราก็คือความสุขใจมาก่อนนะคะ ทีนี้พี่ก็นึกถึงตัวพี่เองว่า พี่อะเรียนอะไรมาตั้งเยอะแยะจริงๆพี่เรียนบริหารการศึกษาด้วยถ้าพี่อยู่เมืองไทยก็คือตอนพี่รับ ราชการในเมืองไทยมาก่อน15ปีแล้วก็หยุดที่ C7 นะคะแล้วพี่ก็ลาออก แล้วพี่ก็เรียนบริหารด้วยบริหารการศึกษาเพื่อพี่จะสอบผู้บริหารแต่ว่าพี่ก็ตัดสินใจมาต่างประเทศเพราะพี่ต้องการให้ลูกเนี่ยมีทางเลือกได้โตในประเทศที่เจริญแล้วนะคะแล้วพี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะชีวิตเราเนี่ยเราต้องฝ่าฟันเรียนหนังสือมากมายเลยได้วุฒิหลายปริญญานะคะแต่ผลสุดท้ายสิ่งที่พี่ต้องการที่สุดก็คือความสุขทางใจพี่ต้องการเข้าหาธรรมะนะคะพี่ก็คิดว่าลูกพี่ ก็น่าจะต้องการความสุขมากกว่า
อืมแล้วทีนี้วิธีการปูทางให้ความสุขกับลูกเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่า ก็พาลูกเนี่ยนะคะมาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ยังเด็กๆเลยเนาะสังคมในต่างแดนกับวัฒนธรรมพระพุทธศาสนาหรือว่าวัฒนธรรมชาวพุทธอย่างเงี้ยค่ะคุณพี่ได้มีโอกาสปลูกฝังให้เขาได้เรียนรู้ยังไงบ้างคะ
พอดีโชคดีที่ว่าพี่น่ะ พาเขาเข้าวัดในเมืองไทยตั้งแต่เขาเล็กค่ะ แล้วก็ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรตอนพาเขาเข้าวัดเขาก็วิ่งเล่นเฉยๆนะคะพี่ก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ซึมซับคำสอนของหลวงพ่อนะคะแล้วก็เขาก็ไปวัดกับพี่ตลอดคือ พอไปตลอดแล้วเขาก็เลยซึมซับเขาก็เลยคิดว่าชีวิตเขาคือส่วนหนึ่งคือพระพุทธศาสนาต้องไปวัดกับพี่พอไปเพื่อมันก็ซึมซับเข้ามาโดยธรรมชาติค่ะโดยที่พี่นี่ไม่ได้ไปกะเกณฑ์ไปบังคับเขาเลยแบบเขาชอบของเขาเองพี่จริงๆพี่ก็เปิดทางเลือกให้เขาว่าถ้าเขาไม่ได้สนใจก็พี่ไม่ได้ไปบังคับนะคะแล้วแต่เขาจริงๆแล้ว
อื
ค่ะ
แต่ก็คือเป็นเด็กดีมีบุญที่สนใจแล้วเห็นบอกว่ามีความสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณแม่ท่านนี้ปลื้มใจมากคือได้มีโอกาสมาเป็นอาสาสมัครช่วยงานพระพุทธศาสนาตรงนี้ค่ะอยากให้ได้แชร์เพื่อที่จะเป็น
ใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจแล้วกันเนาะให้กับสมาชิกซูมที่มีคุณลูกๆเนี่ยนะคะอยู่ต่างแดนเนี่ยแล้วอยากที่จะปลื้มแบบคุณแม่ท่านนี้บ้าง
ก็ ตอนนี้เขาก็ได้มาเป็นอาสาสมัครของวัดนะคะมาช่วยวัดช่วยงานวัดเริ่มตั้งแต่เป็นพิธีกรนะคะเป็นพิธีกรแล้วเขาก็ตอนนี้เขาอายุ17ปีถ้าเทียบเมืองไทยก็คือเขาเรียนม.5 แล้วเขาก็ พูดได้3ภาษาที่แบบ
อืม
อ่านเขียนได้ดีแล้วก็ภาษาที่4ที่5ก็ถือว่าพูดได้ใช้ได้ก็คือภาษาที่5คือเขากำลังเรียนคือภาษาฝรั่งเศสภาษา3ภาษาที่พูดได้ดีก็คือไทยอังกฤษสวีเดนอ่านเขียนได้ทีนี้พี่คิดว่าการที่เขาได้ภาษาเนี่ยเขาสามารถที่จะมาช่วย พระอาจารย์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุโรปนะคะไม่ว่าจะการเป็นล่ามหรือการจัดคอร์สต่างๆซึ่งพี่คิดว่า เขาน่าจะเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาในอนาคตค่ะ
อืมแล้วพอคุณพี่คิดตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ ความรู้สึกว่าเอ๊ะการที่เราเลี้ยงดูลูกเรามาแล้วให้เขามีส่วนในการช่วยขยายงานพระพุทธศาสนาเนี่ยเราคนเป็นคุณแม่เนี่ยนะคะมันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
พี่ก็ภูมิใจนะคะภูมิใจที่ว่าเราเลี้ยงคนคนหนึ่งแล้วโตมาเนี่ยเขา ได้ตอบแทนพระพุทธศาสนานะคะ เพราะว่าสำหรับพี่เนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ชีวิตพี่เลยเป็นชีวิตเป็นลมหายใจของพี่ เพราะฉะนั้นการที่เราเลี้ยงลูกมาแล้วเขาเนี่ยมาช่วยงานพระพุทธศาสนาพี่ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพระพุทธศาสนาแล้วก็มหาปูชนียาจารย์พระอาจารย์แล้วก็กัลยาณมิตรเพื่อน ร่วมโลกของเราอะนะคะ
อืมโอ้คุณพี่มีความคิดที่ดีมากๆเลยแบบอยากที่จะสร้างความสุขให้กับทุกคนแล้วก็แบบสนับสนุนให้ลูกที่มีความสามารถเนี่ยนะคะมาช่วยงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยทีนี้เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่คุณพี่บอกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณพี่ตรงเนี้ยอยากให้คุณพี่ได้ขยายความหน่อยค่ะว่ามันเปลี่ยนแปลงจากอะไรไปสู่อะไรแล้วความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นน่ะมันมีผลดีในชีวิตยังไงบ้างคะ
มันเปลี่ยนแปลงก็คือ ทุกอย่างมุมมองการใช้ชีวิตของพี่ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยพี่เป็นคนที่ว่า พี่ต้องการให้คนรอบข้างพี่อ่ะเป็นแบบที่พี่ต้องการ เช่นเพื่อนเนี่ยต้องเป็นแบบนี้เพื่อนสนิทของพี่พี่จะมีมาตรฐานของพี่ว่าเพื่อนสนิทพี่ต้องเป็นแบบนี้ถ้าไม่ใช่แบบนี้จะไม่ใช่เพื่อนสนิท อย่างแม่พี่คุณแม่พี่สาวพี่พี่ต้องการอยากชอบให้แบบนี้แบบนี้คือพี่จะเหมือนพี่กะเกณฑ์นึกออกไหมคะว่ามาตรฐานของพี่ต้องแบบนี้ แต่พอพี่เข้าวัดเนี่ยความรู้สึกของพี่ก็เปลี่ยนไปพี่คิดว่าพี่จะมองเฉพาะจุดดีของเขาเราก็จะสามารถที่จะเข้าได้กับทุกคนนะคะแต่ว่าเราจะเลือกเฉพาะจุดดีของเขาเราจะจับแค่จุดดีของเขา แค่นั้น แล้วนอกจากนี้ทำให้เรา พี่พูดได้เลยว่าทำให้เรามองโลกในแง่บวกมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นแล้วก็เป็นมิตรกับเพื่อนร่วมโลกมากขึ้นค่ะ
อืม การแค่จับจุดดีก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้แล้วโอ้โฮตรงนี้เป็นข้อคิดดีๆมากเลยทีนี้เรื่องราวของการปฏิบัติธรรมบ้างเพราะว่าเห็นบอกว่าได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่สมัยแบบยังสาวๆเลยเนี่ยนะคะแล้วก็รักการปฏิบัติธรรมมาตลอดพอได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่สวีเดนเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศของการปฏิบัติธรรมหรือว่าธรรมะที่เราได้นำมา ใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยนะคะมันเป็นยังไงคะบรรยากาศการปฏิบัติธรรม
ก็การปฏิบัติธรรมจริงๆพี่เข้าวัดพระธรรมกายได้แค่3 ปีนะคะ แต่ว่า มันก็เป็นระยะเวลาที่มาถึงช่วงโควิดนะคะยุคโควิดซึ่งพี่ก็ปฏิบัติธรรมผ่านซูมทุกวันก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือพี่สวดมนต์ทำวัดเช้าตื่นแต่ตี 5สวดมนต์ทำวัดเช้านั่งสมาธิทั้งสองวัดก็คือวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มวัดพระธรรมกายลอนดอน แล้วช่วงกลางวันถ้ามีเวลานะคะพี่ก็จะ บูชาพระเจดีย์ช่วงเย็นก็ พี่เลิกงานพี่ก็จะสวดมนต์ทำวัดเย็นกับวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ฟังธรรมะซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นการปฏิบัติธรรมที่ว่าพี่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตมากขนาดนี้ แต่ก่อนพี่เข้าวัดที่เมืองไทยนะคะถือว่าพี่ปฏิบัติธรรมแต่พี่ก็ไปเป็นคอร์สนึกออกไหมคะเฉพาะวันสำคัญวันพิเศษก็ไปอยู่5
อืม
วันบ้าง8 วันบ้างไปถือศีล8แต่นี่ทำทุกวันสม่ำเสมอคือไม่ขาดเลยพี่เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของพี่ที่พี่มีโอกาสได้ทำอย่างนี้นะคะ
อืมแล้วตอนที่เราได้มีโอกาสทำทุกวันเนี่ยคะอยากจะสอบถามคุณพี่เลยว่าเราสังเกตเห็นอะไรดีๆที่มันเกิดขึ้นในตัวเราหรือในจิตใจของเราหรือในบรรยากาศคนรอบข้างเราไหมคะเมื่อเราได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าคือก็อาจจะมีสมาชิกซูมบางท่านน่ะรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะจำเป็นเหรอที่จะต้องปฏิบัติธรรมทุกวันอยากให้คุณพี่ได้ช่วยแชร์ว่าการปฏิบัติธรรมทุกวันการทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้เนี่ยมันส่งผลดียังไงอะคะ
สำหรับพี่นะคะพี่คิดว่าทำให้พี่มีสติมากขึ้น มีความรับผิดชอบปกติเราก็มีความรับผิดชอบมากอยู่แล้วแต่ว่า เรากลับมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นอีก มากเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเมื่อก่อนเนี่ยชีวิตพี่นี่คืองานพี่จะสำคัญที่สุดแต่พอพี่ได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อนะคะฟังคลิปของท่าน แล้วพี่ก็เลยมานึกว่าชีวิตของเราอีกไม่นานเราก็จะต้อง ไปจากโลกนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่จะทุ่มเวลาทุ่มชีวิตของพี่ให้กับพระพุทธศาสนาให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นงานจึงเป็นเรื่องมาทีหลังสำหรับพี่ค่ะ แล้วก็การที่เราได้มา
อืม
ปฏิบัติธรรมผ่านซูมนะคะนอกจากเราเนี่ยจะได้ผ่อนคลายมีความสุข มากขึ้นก็คือเราได้พักใจนะคะพักใจจากภาระหน้าที่การงานต่างๆแล้วเราก็ยังได้มีเหมือนมาได้เจอคนที่มีความคิดเหมือนเรานะคะกิจกรรมร่วมกิจกรรมเดียวกันได้พูดได้คุยได้แลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นความสุขนะคะคนที่คิดอะไรคล้ายๆกันนะคะ
แล้วเรามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันส่งกระแส ของความดีร่วมกันเนี่ยนะคะก็มีความสุขแล้วในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วยเนี่ยออกไปไหนไม่ได้เราก็มาปรับที่ใจนะคะบรรยากาศของการสั่งสมบุญร่วมกันทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ คุณพี่สุภการเองก็ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่สอนเด็กๆให้ได้รู้จักเรื่องราวของสมาธิด้วยตรงนี้ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันเป็นความตั้งใจของพี่นะคะที่พี่คิดว่าถ้าพี่มีโอกาสได้มาสอนเด็กนะคะในต่างประเทศเนี่ยพี่จะต้องการให้เขาเนี่ย รู้จักเรื่องสมาธิ แม้ว่าเขาไม่ได้สนใจพระพุทธศาสนานะคะแต่พี่ก็จะแนะนำเขาคือพี่ต้องการให้เด็กเนี่ยเขารู้จักอย่างน้อยก็ช่วงระยะเวลาที่เขาอยู่กับพี่เขาเรียนกับพี่เขารู้เขาก็จะรู้แล้วว่าสมาธิคืออะไร ทำไมต้องนั่งสมาธิสมาธิให้ประโยชน์ยังไงแล้วพี่ก็พาเขานั่งบางทีก็ก่อนเรียนบ้างระหว่างเรียนบ้างแล้วก็ท้ายชั่วโมงบ้างค่ะ มันมีบางส่วนอย่างพี่ก็จะพอนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บ พี่ก็จะ ให้เขานะคะ วาดรูป สิ่งที่เขาเห็นจากสมาธิหรือว่าเขาจินตนาการที่เขานึกไว้นะเป็นภาพนะนิมิตนะคะตอนที่เขานั่งสมาธิซึ่งเด็กบางคนเขาก็วาดมานี่เขานึกเห็นเขาเห็นอันนั้นนะเห็นภาพนั้นภาพนี้ก็คือนอกจากว่าเขาจะได้สมาธิ แล้วเขาก็จินตนาการนะคะเกิดจินตนาการแล้วเขาก็รู้สึกสนุกแล้วเขาสนใจเขาไม่ได้รู้สึกเบื่อหน่ายเลยที่พี่ให้ลองทำมานะคะ
แล้วมีแบบผลการตอบรับไหมคะว่าเด็กๆเนี่ยมีความสุขไหมแล้วก็ชอบไหมกับการที่คุณครูท่านนี้ได้มีโอกาสสอนสมาธิให้กับเด็กๆอะค่ะ
เขาชอบค่ะ เท่าที่พี่สอนมาน่ะเด็กชอบทุกคนยังไม่มีเด็กที่ว่าปฏิเสธเลยนะคะแล้วก็เขานอกจากชอบแล้วมันมีเด็กส่วนหนึ่งนะคะยังมีเด็กส่วนหนึ่งที่บอกพี่เมื่อไหร่คุณครูจะพาไปวัดเขาอยากไปวัดไปปฏิบัติธรรมแต่ก็มันก็คือคุณพ่อคุณแม่เขาก็ต้องพาไปนะคะเพราะพี่ก็ติดภารกิจนะคะ
แต่เดี๋ยวมีโอกาสถ้าสถานการณ์ดีขึ้นต่อไปจากนี้เนี่ยคุณครูก็จะได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างเต็มที่ทั้งกับตัวเด็กๆเองแล้วก็อาจจะมีโอกาสทำหน้าที่กัลยาณมิตรกับคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆอีกด้วยนะคะก็ส่งแรงใจช่วยคุณครูท่านนี้ด้วยนะคะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นบุญที่ประทับใจแล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้ของเทศกาลที่เราจะได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่กับการทอดกฐินแล้วค่ะความรู้สึกหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เห็นความสำคัญยังไงของบุญกฐิน เพราะว่าอย่างคุณครูเนี่ยนะคะก็ได้มีโอกาสไปไกลถึงต่างแดนเลย ก็น่าจะสัมผัสถึงบรรยากาศว่าเอ๊ะการที่มีพระพุทธศาสนาในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันทำให้สุขใจอย่างไรรวมถึงแรงบันดาลใจที่ทำหน้าที่เป็นประธานกฐินมาตลอดระยะเวลาที่ได้มีโอกาสเข้าวัดนะคะ
ก็บุญกฐินนี่นึกถึงเมื่อไหร่พี่ก็ปลื้มเมื่อนั้นค่ะ เพราะว่าที่วัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มเนี่ยพระอาจารย์ท่านทำการ์ดเผยแพร่ เกือบทุกวันค่ะเกี่ยวกับบุญกฐิน แล้วก็ท่านเทศเรื่องอานิสงส์ของบุญกฐิน พี่ทั้งอ่านนะคะ ทั้งฟังพี่ก็ปลื้มมากค่ะ แล้วพี่ยังได้เข้าไปฟังคลิปธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะที่พูดถึงอานิสงส์ของบุญกฐินที่จะไปตัดรอนกระแสกรรมอย่างน่าอัศจรรย์ พี่ยิ่งฟังก็ปลื้มมากค่ะ พี่จำได้ว่าตอนที่ พี่เป็นประธานรองนะคะปีแรกเลยเข้าวัด ก่อนที่พี่จะได้พระของขวัญนะพี่นอนไม่หลับพี่ตื่นเต้นมากนะคะ
อืม
แล้วทุกครั้งที่พี่ได้พระของขวัญพี่ก็ตื่นเต้นแล้วพี่ก็เก็บรักษาไว้อย่างดีเพราะพี่เคยไปฟังคลิปนะคะของหลวงพ่อที่พูดถึงอานุภาพของพระของขวัญนะคะที่ว่า ทำมาเพื่อคนคนนั้นนะคะ
อืม
พี่ก็ปลื้มมาก
อืมแล้วพระพุทธศาสนาในต่างแดนอย่างเงี้ยค่ะการที่เราคือบุญกฐินเนี่ยมันก็เป็นบุญใหญ่ในแต่ละปีถูกไหมคะของวัดวัดนั้นเนี่ยการที่ได้มีโอกาสทำบุญกฐินตรงเนี้ยเราเห็น
ค่ะ ค่ะ
พลังของชาวพุทธหรือว่าเราเห็นการสั่งสมบุญของทุกๆคนที่1ปีมีเพียงครั้งแล้วปัจจัยหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้มันจะไปช่วยขยายงานพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะคุณครูเองเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับบุญสำคัญแบบนี้คะ
พี่คิดว่า วัดเนี่ย ต้องการปัจจัยที่จะไปทำนุบำรุงนะคะพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น เราเนี่ย คือพี่ไม่เสียดายเลยเงินที่เพราะว่าพี่คิดพี่รู้ว่าวัดจะต้องใช้ทำอะไร แล้วก็ พี่เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าคือเราควรทำนะคะเราเป็นชาวพุทธ แล้ว ปัจจัยนี้เอาไปสร้างวัด ไปใช้ในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่ง บุญกฐินเนี่ยเป็นบุญใหญ่ซึ่งปัจจัยก็จะได้จำนวนมากก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้มากนะคะพี่ก็อยากเชิญชวนเนี่ยพี่น้องกัลยาณมิตรร่วมซูมทุกท่านนะคะก็ให้ไปร่วมบุญกฐินของแต่ละวัดส่วนใครที่อยู่ใกล้นะคะก็ขอเชิญชวนที่บุญกฐินที่วัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มนะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่31ตุลาคมนี้ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ
นะคะก็คุณครูชวนแล้วนะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยนะคะสนใจแต่ว่าอยู่ไกลนะตอนนี้เราไปกันผ่าน Zoom ได้นะคะขออนุญาตอ่านเลข Zoom นิดนึงนะคะลิงก์ Zoom นะคะก็จะสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ที่ ลิงก์ Zoom นะคะ dmc.tv/2564/sth นะคะหรือว่า Meeting ID นะคะก็เป็น 899 722 10361 นั่นเองนะคะก็เรียนเชิญหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดไปทาง Facebook ก็ได้นะคะที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะโอ้โหบรรยากาศแห่งความปลื้มใจเห็นว่าปีนี้นะคะคุณครูได้มีโอกาสเป็นประธานเอกด้วยความรู้สึกที่เราได้มีโอกาสทำบุญใหญ่ ในปีหนึ่งเนี่ยนะคะรู้สึกยังไงบ้างกับครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยที่ได้มีโอกาสทำหน้าที่ประธานกฐินนะคะ
พี่ก็ปลื้มมากค่ะยิ่งคิดก็ยิ่งปลื้มคิดเมื่อไหร่ก็ปลื้มเมื่อนั้น แล้วก็พี่ก็ดีใจที่ว่าพี่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่ เข้าไปช่วยนะคะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วปัจจัยที่พี่หามานะคะ ก็คือใช้ว่าหามาด้วยความเหนื่อยยากนะคะพี่ก็ใช้ไปในทางที่ถูกที่ควรตอนที่พี่ยังมีลมหายใจอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ ปลื้มใจมากค่ะ
นะคะโอ้โหวันนี้ได้ฟังเรื่องราวสุดปลื้มเลยนะคะของคุณพี่นี่นะคะก็ได้มีโอกาสเป็นทั้งประธานกฐินจิตใจพองโตแล้วก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วยทีนี้ค่ะมาถึง ในส่วนของ คำถามนี้เลยนะคะเพราะว่าได้มีโอกาสเนี่ยเข้าวัดพระธรรมกายได้มีโอกาสมาเรียนรู้คำสอนของมหาปูชนียาจารย์ต่างๆมากมายเลยนะคะจนชีวิตเนี่ยดำเนินมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยนะคะเวลานี้เลยนะคะคำถามว่าความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับคุณพี่บ้างคะ
วัดให้ทุกอย่างกับพี่ค่ะ ให้ทั้งแง่คิดมุมมอง ทัศนคติต่างๆแต่ที่สำคัญก็คือทำให้พี่รู้เป้าหมายในชีวิตของพี่ ทำให้พี่รู้ว่าพี่เกิดมาเพื่ออะไร แล้ว ในวาระสุดท้ายของพี่ พี่ควรจะไปที่ไหน แล้วพี่ควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายนั้นค่ะ
ตรงนี้คุณพี่คิดว่ามันสำคัญไหมคะกับการที่เราได้มีโอกาสมารู้เรื่องราวแบบนี้ในชีวิตอะค่ะ
พี่คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่เข้าวัดพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเมื่อก่อนพี่ปฏิบัติธรรมในเมืองไทยก็ทำบุญไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้พี่มาทำบุญเนี่ยที่วัดพระธรรมกายพี่คิดว่า พี่สร้างบารมี คือพี่มีจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่คือว่าพี่จะต้องไปให้ถึงจุดนั้น แม้ว่าพี่จะเข้าวัดทีหลังคนอื่นแต่พี่ก็ ตั้งใจ แน่วแน่ว่าวันใดวันหนึ่งพี่จะต้องไปให้ไกลที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้ค่ะ
นะคะ แล้วเรื่องราวของข้อคิดหรือว่าข้อธรรมหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในเมื่อทราบเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรต่อคะ
ข้อคิดข้อธรรมพี่ก็ พยายามรักษาศีลห้านะคะจริงๆศีลห้านี่พี่ก็รักษามาตลอดอยู่แล้วนะคะตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าพี่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนเรื่อง อย่างอื่นเราก็พยายามนะคะพยายามเป็นคนดีพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเราเป็นครูเราก็พยายามตั้งใจสอนนักเรียน เราเป็นแม่พี่ก็พยายามเป็นแม่ที่ดีของลูกเป็นต้นแบบให้กับลูกนะคะ แล้วก็เป็นชาวพุทธพี่ก็พยายามถือศีลปฏิบัติธรรมเป็นต้นแบบให้กับคนอื่นค่ะเท่าที่พี่จะทำได้ค่ะ
นะคะช่วงท้ายนี้นะคะคุณพี่อยากจะฝากอะไรถึงสมาชิกซูมไหมเป็นกำลังใจหรือว่าส่งแรงใจให้กับทุกๆคนทั่วโลกร่วมกันในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ
ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ในการที่ว่าจะ ก้าวผ่าน ภาวะเช่นนี้นะคะทั้งเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยก็คือสิ่งที่เราจะทำได้แล้วก็ใกล้ตัวที่สุดก็คือการที่ใจอยู่กับธรรมะ แล้วเราทำได้ง่ายนะคะก็คือเราอยู่ที่บ้านเราก็สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ว่าหนึ่งทำให้ใจเรามีความสุขนะคะใจเรายึดอยู่ในบุญเพราะพอใจเราดีเนี่ย มันก็กำลังกายกำลังใจก็เข้มแข็งเรามีพลังที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปนะคะก็ขอให้กำลังใจทุกท่านค่ะ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณษุภกัญ จวนจิตปิยะนะคะที่ได้มาเป็น Zoom Idol แล้วก็มาให้กำลังใจกับสมาชิก Zoom ในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะขออนุญาตเชิญชวนอีกครั้งนะคะสำหรับข้อมูลนะคะในส่วนของงานบุญกฐินของวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มนะคะขอให้ ทีมงานขึ้นภาพหน่อยนะคะเดี๋ยวจะได้บอก Meeting ID แล้วก็ Passcode อีกรอบนึงนะคะรวมถึงลิงก์ Zoom ด้วยนะคะก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะคะที่ dmc.tv/2564/sth นะคะ Meeting ID 899 722 10361 Passcode 072 นะคะก็เรียนเชิญนะคะสมาชิก Zoom ท่านใดนะคะสนใจก็ร่วมกิจกรรมผ่าน Zoom นี่แหละค่ะง่ายๆเลยนี่นะคะเราไปวัดไหนก็ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถร่วมกิจกรรมได้ต้องบอกว่าแหมไม่ต้องเดินทางแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราแค่ซูมเชื่อมโลกเชื่อมใจและก็เชื่อมบุญของพวกเราไว้ด้วยกันทั่วโลกเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งงานบุญดีๆนะคะ ที่1ปีมีเพียงครั้ง อย่าลืมนะคะ สมาชิกซูมทุกท่านไปทำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ได้บอกแล้วนะว่าสิ่งสำคัญก็คือการที่เราได้มีโอกาสนะคะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ เราก็มีโอกาสได้อยู่กับตัวเอง ได้เรียนรู้ธรรมะ ได้ปฏิบัติธรรม และสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นพลังใจที่เข้มแข็ง เมื่อใจเข้มแข็งแล้วร่างกายก็เข้มแข็งค่ะ ร่างกายแข็งแรงเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญก็มีเรี่ยวแรงไปทำในสิ่งต่างๆ ที่จะสร้างความดีร่วมกันบนโลกใบนี้ด้วยนะคะ วันนี้ลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ